สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน เช้านี้นะคะเป็นกิจกรรมการเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะ เพลงลูกสัตว์ค่ะ เดี๋ยวเด็กๆเตรียมรับชมได้เลยนะคะ
ลูกเป็ดมันร้องกากา ลูกไก่มันร้องเจี๊ยบเจี๊ยบลูกหมาเห่าบอกบอกบอกลูกแมวก็ร้องเมียวเมียวลูกหมูมันร้องอุดอุดลูกกบมันร้องอบอบ ลูกนกร้องจิบจิบจิบลูกวัวก็ร้องมอมอ ลูกเป็ดมันร้องกากา ลูกไก่มันร้องเจี๊ยบเจี๊ยบลูกหมาเห่าบอกบอกบอกลูกแมวก็ร้องเมียวเมียวลูกหมูมันร้องอุดอุดลูกกบมันร้องอบอบ ลูกนกร้องจิบจิบจิบลูกวัวก็ร้องมอมอ
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ